ขอเชิญนะครับขอเชิญนะ
โอ้ หนึ่งเก้าลูกน้องแถวลูกน้องน่ะ
ยัง
อ้าวหนึ่งเก้านี่มาสดๆเลย
เอ้าหนึ่งเก้ากระเป๋าอีกหนึ่งลูก
นี่เขามามอบให้สดๆเลย
สารพัดประโยชน์สารพัดประโยชน์
เอ อ เอาไปไปเลยแก่กุ้ง
โอ้ย
นี่ครับพระอาจารย์เต็มดวงครับ
นี่นี่
ลอยกระทงวัดเทวประสาทนะครับ
เออ
นี่เขามามอบให้ปั๊บเราก็ต้องหวง
อ่าตรงข้ามวัดเทวประสาทจะเป็นเยื้องๆไปนะครับจะเป็นวัดตะ
เลยใครมา
น่าชื่นใจเนาะชื่นใจในศรัทธา
พานหินนะครับ ก็มีงานจัดงานเหมือนกันลอยกระทงนะครับ
มาไม่ทันส่งมาเลย
อ่าแล้ววันนี้
ชื่นใจในศรัทธาของบรรดาพ่อแม่พี่น้องเนาะ
จากวัดตะพานหินมาก็จะมาทางเลียบแม่น้ำมาก็จะ
ขอให้มา มาแล้วก็ตรงมานมัสการหลวงพ่อใหญ่
ก็จะเป็นเทศบาลนะครับเป็นเวทีของเทศบาล
เนาะ โอ้ ยอยู่มานานตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสิบแปด
จัดงาน ฝั่งกันนู้นก็คนเยอะนะครับเดี๋ยวเราก็จะ
ก่อตั้งสร้างขึ้นมาเนาะ
ค่อยๆไปนะครับ
จากพระคุณหลวงพ่อพระครูสุเทพสุทธิการแรกเนี่ยไปของหนักทั้งนั้น
ใครเนาะ
เริ่มแล้ว
ได้
เออ
มันเริ่มทำงานแล้ว
ได้จักรยานเข้าไปแล้ว
อ๋อเอาประธานยุพินอยู่ไหนเนี่ย
เชิญเชิญเชิญ
จักรยานของเธอออกแล้ว
เชิญตรงเชิญตรงนี้หน่อยครับผู้รับ
อ้าว
เออมามา
นะ
ใครได้จักรยานเขาแล้ว
นี่ นี่ยุพิน
ขอเชิญท่านยุพินเชิญท่านเออเชิญท่านยุพิน
เอ อ เอามาแล้วเดี๋ยวตู้เย็นเองตู้เย็นเอง
เชิญท่านยุพินหน่อย
จักรยานยังอยู่ตู้เย็นอยู่เครื่องซักผ้าอยู่นะครับ
อ้าวแล้วก็ไหนฮะไหนเจ้าของอ่ะ
เออ
เชิญท่านยุพินเชิญ
โชคดีโชคดีเอ้
เออ
ยไอ้ตัวน้อยขี่ยังไม่ได้
อันนี้เป็นประธานชุมชนและเป็นผู้บริจาคด้วย
อะไรครับ อะไรนะจอ
เอออ้าว
ไอ้โส
ก็คนนี้ได้จักรยานนะครับนะอ่า
เอ้าขอความโชคดีจงมีแก่ญาติครอบครัวท่าน
คนนี้ได้จักรยาน
เออ
อ่าโชค
ตลอดไปค
เอ
ดี
รั
ได้
อ
บ
จักรยานกลับบ้าน
เออ
อ่าเครื่องซักผ้ากับตู้เย็นนะครับ
โอ้จักรยานดีซะด้วย นะครับ
จักรยานหนึ่งคัน
เป็นยังไงเป็นยังไงลูกเป็นยังไงชอบไหม
โอ้โห
ชอบไหมอ้าว
เออพ่อ
เออยังไงก็เป็นรางวัลหลวงพ่อพุทธเกศมงคลเอาแล้ว
พ่อลูกอ่อน จักรยาน ตองสี่
เอาแล้วตุ้มตังตุ้มตัง
<laughs> อ่าโชคดีโชคดี
เออ เออ เสียงของสุนัขที่เราเลี้ยงเอาไว้มันตกใจแม้
โอ้
อ่า
กระทั่งหมาที่วัดเนี่ยโอ้
ท่าทางจะ
จดได้จดเลยจดได้จดเลย
เปิดศักราชแต่ว่าก็
เออ
ผุขึ้นมาอย่างสวยงามเลย
จด
อ้าวแต่
ขอเชิญครับขอเชิญเลยครับ
ทักวันละสิบบาทนะฮะ
เออเอามาเลยมาเลย เออเออ
ยังไม่หยุดเลยเนาะเพราะว่ายังไงซะเรื่อง
พูดพูดข่าวมาแล้ว
เรื่อง ผู้สื่อข่าว
ผ่านกล้องเฉย
แจก แจกเยอะๆ
ทางด้านมโหรสพก็ยังไม่ให้
พี่หนุ่ยก็ถวายใคร
ขอบคุณครับเนาะ อ่าขอบคุณครับเนาะ
โอ้
เออ
ขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญเลยนี่โต๊ะจำหน่ายบัตรนะครับ
มีคณะกรรมการผู้ใจดี
จากคณะคุณครู
มาแจกน้ำเนาะ
โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง
ผมจะบอกให้จะใส่ลูกลอยอีกทีนึงนี่คือ รถสุดท้ายและเป็นสิ่งของที่ตั้งอยู่ทั้งหมด จะต้องถูก
อ่ะ
ออกไปในคืนนี้
อ้าว
ปล่อยให้หมด
ล็อตสุดท้ายบอกว่ามีของออกหมดแน่นอนว่างั้นมีตู้เย็นด้วยเนี่ย
กลางปีพูดกันอีกทีแต่คืนวันนี้
เอ้า มีตู้เย็นมีเครื่องซักผ้า
เราอยากจะทำให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องของเรา
โอ้โหเยอะแยะเลยของ
นะครับได้รับผลประโยชน์จากหลวงพ่อพุทธเกียรติมงคลอย่างสูงสุดนะครับ
อ่า
อ้าวเลย
เพราะว่าสิ่งของที่เราไปเรียรายมา เป็นศรัทธาของบรรดาพ่อพี่น้อง ทุกท่านออกหมดออกหมด
เออ
ที่เห็นอยู่นี่ ออกหมดนะ
เอา มาช่วยกันหน่อย
เออประธานบุญส่งสุขเภา
เออ
ซึ่งท่านเป็นไวยากรณ์วัดรับปากอย่างนี้หายห่วงเพราะว่าเสียชื่อทำแล้วต้องทำให้จริงทำแล้วต้องไม่จัง
ทำให้
ลูกร้อยหมด
ร่วมงานตักลูกลอย
ทำให้จริงนะ
ของหมด
กับวัดหน่อย
ทำให้จริงนะจะทำให้จริงนะ
แต่ไข่อาจจะไม่หมด เออก็ไม่เป็นไร ก็บอกแล้วไงไม่เกินสองทุ่มครึ่งเดี๋ยวผมปิดจ็อบอ่ะเออมาเลยเร็ว รักด้วยรักวัดเอาเป็นไงลูก เหรอเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โน่น
พักก่อนได้เออ
เต็มดวงครับพระจันทร์ สิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
นะ
ปีหกเจ็ดนะครับวันศุกร์
เอามาเลยเนาะ ปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาผู้โชคดีหน่อยครับ
ปีมะโรง อ้าว
เออขอเชิญผู้โชคดีหน่อยมารับเครื่องซักผ้าหน่อย
เป็น มายังไงได้
หกหกหกจากร้านตามสาผู้บริจาค
ได้เครื่องซักผ้าเข้าแล้วสิ
ให้กับทางวัดเทวประสาน อ่าอ่า
อ้าว
อ่า
เป็นเรื่องเป็นราวแล้วครับเนี่ยโชคดีได้เครื่องซักผ้าครับเนี่ย
อ่าอ่า นะ ใช่ใช่ใช่นะ
อ่าฮะ เออ
เอออันนี้ใช่วิทยากรวัดคุณบุญส่งสุขเภาเป็นผู้แจกนะ เออมันแจกจริงเออผมบอกแล้วไง
สำหรับผู้ที่ได้เครื่องเครื่องซักผ้าใช่ไหมฮะ เอา ตักสองครั้งครับ ท่านได้เครื่องซักผ้าอะไรนะครับเอาเชิญนะครับใกล้หมดแล้วนะครับรอบสุดท้ายแล้วนะฮะ
อ่าได้เครื่องซักผ้า
เอามีหมดครับทุกอย่างวันนี้
เอ่อร้านตามซาวบริจาคไว้ให้นะครับ
หมดนี้มีหมดทุกอย่างเลยนะครับ
นะเจ๊สาซอสา
เมื่อท่าน เทครั้งสุดท้ายไปแล้วหมดนี่เป็นอันว่าจบนะครับ
นะครับ อ่านี่ดูโฉมหน้าคนที่โชคดีได้รางวัลนะครับ
ดังนั้นรีบรีบซื้อบัตรได้เลยครับสิบบาทนะฮะถ้าท่านไม่ได้อะไรก็ถือว่าทำบุญและให้ท่านไม่ได้อะไรไปแลกไข่นะครับอยู่ซ้ายมืออยู่ขวามือของท่านนะครับถ้าท่านเห็นเข้ามาอยู่ขวาของท่านนะครับแลกไข่หนึ่งใบ ต่อหนึ่งบาทนะครับนะฮะ เราให้หมดเลยนะครับ
ดูผู้ที่
หมดที่ตั้งอยู่นี้
ร่วมบุญใจบุญนะครับมาร่วม
ลูกลอยครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายครับหมดแล้วแลก เริ่มเลยนะครับ
ตักลูกลอยพาโชคนะครับ
คณะครูครับเดี๋ยวใกล้จะหมดแล้วผมจะต้องสั่งเบรกนะครับเพื่อให้ไม่ต้องคืนบัตรกันนะครับแต่ช่วงนี้คณะครูก็ขายไปเรื่อยๆก่อนนะครับพอใกล้จะหมดแล้วทางคณะกรรมการและลูกลอยจะเริ่มสั่งเบรกนะครับ ทำกุศลนะครับวันนี้นะฮะกับทางเทวประสาทเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับทางวัดก็จะนำไปบูรณะ สิ่งที่สึกหรอในวัดนะครับให้เกิดจดจงงามนะครับพี่น้องครับถ้าเอามาแล้วนะครับสิบบาทนะครับ นะครับ ถ้าเจอเป็นเขียนว่าใบ ซี เอ็ม ซี นะครับหนึ่งใบท่านไปแลกไข่ได้หนึ่งหนึ่งฟองนะฮะหนึ่งใบไปแลกไข่ได้หนึ่งฟองนะครับพี่น้องครับฉะนั้นนะครับเอ่อเอ่อท่านที่มาช่วยวัดแกะลูกลอยก็อาจจะน้อยไปสักหน่อยนะครับเนาะโอ้แล้วผมก็จะทำยังไงครับ <laughs> เออ เออเอา
นี่ <laughs> ประธานประธาน <laughs> มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
เออ เอาช่วยกันนะครับช่วยกันหน่อยนะฮะตอนนี้นะครับ คณะกรรมการครับเข้ามาช่วยอาแก่ลูกลอยหน่อยนะครับเข้ามาช่วยแก่ลูกลอยหน่อยครับเอาละครับเข้ามาช่วยกันหน่อยครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยนะ
ตัวน้อยๆแบบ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 
ใกล้หมดแล้วพี่น้องครับใกล้จะหมดแล้วนะครับนะฮะใกล้จะหมดแล้วครับ
บอก คือคือคนนี้เอาไปใช้งานเมื่อกลางวันแย่แล้ว อ่าไม่เป็นไร
กรรมการบางคนก็ต้องวิ่งเต้นช่วงกลางวันนะครับแล้วก็ช่วงเย็นก็คงจะ นะครับเนาะก็อาจจะ น้อยสักหน่อยนะครับรอสักนิดครับรอกันหน่อยนะฮะ
ผมถ้าไม่โดนถ้าไม่โดนอัดสามขวดหน้ากลัวไม่อยู่นะ
พระจันทร์สวยครับวันนี้
กินร้อยเออหลวงพ่อบอกมึงต้องทำงานให้ได้ เออเอาวัดของเราเนาะยังไงก็ต้องมาช่วยกันนะฮะ เอออะไรซักผ้าแฮร์รี่
โอ้มาค้าขายดีจังเลยวันนี้
ถ้า
โอ
ท่านเขีย้นว่าเซียมซีก็ไปแลกไข่ใบละหนึ่งใบนะฮะ
ปลา ปลาหมึกอย่างดีเลยครับโอ้ยสวยจัง ปลาหมึกสวยจัง
ตู้เย็นเอาตายแล้ว ขอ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 โทษหมอเออ
แม่ค้าก็สวยปลาหมึกก็สวย
ตู้เย็นแฮร์เออร์ อีกหนึ่งเครื่องนะที่ทางหลวงพ่อจะได้
ขายก็ดี นี่คืองานลอยกระทงวัดเทวประสาทนะครับอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะครับ
ให้กับ ร่วมสานของท่านที่มาร่วมการกุศลในครั้งนี้ นะ
โน่นหลวงพ่อใหญ่นะครับ
นะ
นั่ง
เชิญเลยครับเชิญ
ท่านนั่งสง่างามอยู่นะครับนะ
อะไรครับ ปีหน้าต้อง
ครับก็ตรงไปนี่คือบริเวณทางข้ามแม่น้ำน่านนะครับเป็นสะพานแขวนหน้าวัดเทวประสาทพอดีครับ เนี่ย
ชื่อท่านหรอกแต่ว่าคณะกรรมการเขารู้ไปแล้ว
เพื่อความสะดวกกับพี่น้องประชาชนนะครับ
ไม่ได้ถามเลยว่าคนที่ไหน
เดิน ข้ามง่ายๆเลยนะครับนะฮะเมื่อในอดีตจะไม่มีสะพานนี้นะครับนะฮะ
ถามเลยแต่เผื่อเขาได้นะมี เชิญจ้าเชิญ
เอาสวัสดีครับผมเอาจะไปไหนอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวมังกรมาบ้านเรานะเดี๋ยวมาวัดเรา
มาช่วยงานวัดเขาหน่อยครับผมครับผม
อะไรครับเบอร์อะไรครับเบอร์อะไร
ก็ดูสิครับในงานลอยกระทงตะพานหินนะครับโน่นฝั่งโน้นวัดตะพานหินเสียงดังอยู่โน่นนะฮะวัดตะพานหินวัดหลวงพ่อพระพุทธพิชัยนะครับนะฮะวัดหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับอำเภอตะพานหินเรานะฮะมีหลวงพ่อพุทธพิชัยองค์นะครับนะฮะอ่าแล้วก็นี่มีผู้คนข้ามมานะฮะข้ามมาจากฝั่งโน้นก็เยอะนะครับไหลกันมาเลยนะฮะ จากฝั่งโน้นฝั่งนี้นะครับ ฝั่งโน้นมีงานด้วยนะ ฝั่งโน้นมีงานด้วยนะครับนะ มีงานมีเวทีมีดนตรีมีเทศบาลจัดงานนะครับนะ ครับยืนอยู่บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำน่านนะครับสะพานแขวน ตะพานหินนะครับ พระจันทร์อย่างสวยเลยนะครับนะฮะเต็มดวงวันนี้นะครับ ครับข้ามแม่น้ำไปก็นู่นนะครับหลวงพ่อพระพุทธเกศมงคลนะครับวัดเทวประสาทนะครับ มีผู้คนมาเยอะแยะเลยครับวันนี้นะฮะ ลอยกระทงนะครับหกเจ็ดปีหกเจ็ดนะครับ ข้ามแม่น้ำ แม่น้ำมานะครับแม่น้ำน่านมาสะพานแขวนหน้าวัดเทวะนะครับ จะไปวัดตะพานหินไปไหว้หลวงพ่อพระพุทธวิชัยท่านหน่อยนะครับพอดีเอ้าคณะ มังกรทองมาท่านแล้วครับ โอ้ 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 แต่งตัวสวยงามน่าจะ เข้าประกวดอะไรสักอย่างนะครับ มังกรทองนะครับได้ข่าวว่าจะข้ามไปเล่นที่วัดเทวะประสาทนะครับก็คงต้องกลับไปนะครับ คณะมังกรทองไม่แน่ใจว่าเล่นที่วัดตะพานหินก่อนหรือเปล่านะครับ อ่า ก็ถ้าจะข้ามไป <laughs> ต้องข้ามไปอะครับแต่ว่าเดี๋ยวดูที่วัดตะพานหินก่อนนะครับ อะไรผมเดินเดินข้ามมาถึง วัดตะพานหินแล้วนะครับเอ๊ะฝั่งนี้ทำไมมีลอยกระทงโอ้ มีการจัดกิจกรรมอะไรเนาะหน้าวัดนะครับ โอ้เข้าไปลงไปลอยกระทงข้างล่างนะครับโอ้ยดูสวยงาม นะ ลงไปลอยกระทงข้างล่างนะครับโอ้ นะฮะลอยกระทงวัด วัดตะพานหินนะครับหลวงพ่อพระพุทธพิชัยนะครับอ่านี่ฮะวัดลอยวัดตะพานหินปีนี้วัด ตะพานหินก็จัดลอยกระทงเหมือนกันนะครับนะจัดงานประจำปีเหมือนกันโอ้เห็นคนคงจะผ่านเวทีประกวดมาแล้วแต่งตัวสวยเด็ดนะครับนะ เขาประกวดหรือยังครับ อ๋ออ๋ออ๋อประกวดไปแล้วนะ โอเค ครับครับครับ อ๋อครับครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมมามาดูเดี๋ยวก็กลับนะครับขอบคุณครับอาจารย์ไม่มาเลยผู้ชาย อ๋อครับครับครับ โอ้วัดตะพานหินเนาะมีกิจกรรมเนาะครับเนาะ อืมมีประกวดลอยกระทงให้หนูน้อยนพมาศหรือเปล่านะครับเนี่ยไม่แน่ใจนะตัวน้อยเดียวนะครับ โอ้สวยงามนะหนูน้อยนะครับนะ ลอยกระทง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลเมืองตะพานหินณวัดตะพานหินนะฮะจัดโดยกองการศึกษาเทศบาลเมืองตะพานหินครับ อ๋อ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่งด้วยค่ะ
ตะพานหินมีงานเยอะเหลือเกินมีวัด
ชาร์จแบตมาหรือเปล่านะ
มีสามที่เลยมั้งเนี่ยครับ <laughs> อันนี้วัดนี้ก็มีโอ้โหมีกิจกรรมมีแห่มังกรไปแล้วนะฮะเดี๋ยว
รุ่นนี้ใช้แบตกี่ก้อนคะเนี่ย
เดี๋ยวจะต้องข้ามไปเพราะว่าเขาไปฝั่งนู้นวัดเทวะเดี๋ยวไปไม่ทันนะครับเดี๋ยวดูสักพักก่อนนะครับนะ
น้องมายืนตรงนี้ แต่ที่โอ้โหนี่คือ เขาฟาง เขาฟางคิดว่าอะไรคือคุณค่า ที่หนูจะได้รับจากการเข้าประกวดในครั้งนี้
ถาม ถามเด็กถามเด็กน้อย
เอาไว้ว่าคุณหน่อยสรุปง่ายๆว่าข้าวฟ่างคิดว่าถ้าข้าวฟ่างได้รางวัลหนูน้อยนพมาศวันเนี้ย ข้าวฟ่างจะทำอะไร